สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านฮะ วันนี้พี่แว่นบิ๊กเกิล แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งนะฮะเพิ่งกลับมาจากเกาหลีวันนี้พักผ่อนนะยังไม่ได้เล่นเกมเลยก็พี่โน้ตเขาให้ ID มาแล้วก็ตี บวกฉลองบวก8ฉลองนะฮะก็เนื่องจากที่ไทยคว้าอันดับ3แล้วก็มิทีดีคีนในสังกัดของคลับ MITS เนี่ยคว้าอันดับ3คว้าเงินรางวัลถึง 2,155,000 บาทโดยประมาณนะถือว่าเป็นเงินรางวัลที่เยอะที่สุด ในประวัติศาสตร์วงการ e-sport ประเทศไทยนะ โอเคตัวที่พี่โน้ตจะให้ตีก็คือกองหน้าตัวที่ฮอตที่สุดของพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ของทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับทีมของประเทศไทยด้วยและเป็น ชุดแข่งที่ แอมคินกอฟเนี่ยใช้ในการแข่งขันนะฮะเลสเตอร์ซิตี้นะสีน้ำเงินก็คือ J.Vardy นะฮะยิงติดต่อกันมา9นัดแล้วนะ นำเป็นดาวซันโวอยู่ เดี๋ยวดูครับนี่ ปึ๊บปึ๊บ ว้าว J.Vardy ราคาอาจจะไม่สูงมากครับ117ล้านแต่เป็นตัวที่ ตลาดต้องการณตอนนี้นะฮะ พี่แว่นกดใช้ด้วยนะฮะเพิ่มโอกาสในการอัปเกรด 1.5x 1.5 เท่า <coughs> ไม่รู้มันจะเพิ่มเยอะเพิ่มน้อยนะ อ่ะ สูตรเดิมครับสูตรเดิมพี่แว่นก็คือชนกัน <coughs> ยังไออยู่นะชนกัน8ครั้งแล้วก็เมาส์หายนะ โอเค J.Vardy ครับ ปึ๊บ ชนกัน1ครั้ง ชนกัน2ครั้ง ชนกัน3ครั้ง จะซุปทำไมชนกัน4ครั้ง ชนกัน5ครั้ง ชนกัน6ครั้ง ชนกัน7ครั้ง แล้วก็ชนกัน8ครั้งครับกดนะฮะรอเมาส์หายวาดี้ พี่แว่น อัพมาจากคิมิโยขึ้นมาแล้วดูดพลังมาจากเกาหลี วาดี้ วาดี้ กูลุ้นอีกรอบนึงกูคือนักเตะเอามาคืนให้พี่โน้ตบวก8คืนมา8ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง อุตส่าห์ไปจับมือไปกอดไปโอบท่านเทพคิมยอกกึนมา แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพี่แว่นพาเจ๊งนะฮะ คืนมาได้ใครบวก3ด้วยครับพี่โน้ตนะแต่ผมอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่โน้ตก่อน <laughs> แต่ผมอ่ะ เห็นพวกตัวนี้แล้วอ่ะใจมันสั่นสั่นนะนี่ฮะ โอ้โหลาเมล่าฟาวเกาบวก9เนี่ยไว้ก่อนครับเตอร์เจน โอ้โห น่าจะเป็นมื้อต่อไปที่จะได้รับประทานกันนะฮะ3ตัวนี้ครับอัดดาตูรันครับฟาวเกาแล้วก็เอฟเตอร์เจนครับ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไม่ได้ช่วยเหลือเลย